ข่าวสารของประธานเอ็มบัปเป้ครับน่าสนใจพอสมควรนะครับ เอ็มบัปเป้ครับเป็นไปได้ลุ้นทุบสถิติของซาโมราโน่นะครับ เคลียนเอ็มบัปเป้ครับศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสยิงอีกสองประตูเพิ่มโอกาสทำลายสถิติผู้เล่นเรอัลมาดริดที่ยิงประตูได้มากที่สุดในซีซั่นแรกได้เลยนะครับ เอ็มบัปเป้ยิงสองประตูพาเรอัลมาดริดบุกชนะบียาร์เรอัล สองหนึ่ง เกมลาลิก้าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเป็นการรักษาโอกาสลุ้นแชมป์ลาลิก้าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า แข่งกับบาร์เซโลนาและแอตเลติโกมาดริด ต้องบอกว่าสองประตูที่เอ็มบัปเป้ทำได้เนี่ยทำให้เอ็มบัปเป้เพิ่มยอดการทำประตูในฤดูกาลแรกกับเรอัลมาดริดเป็นสามสิบเอ็ดลูกจากการลงเล่นสี่สิบสี่เกมรวมทุกรายการมีโอกาสทำลายสถิติผู้เล่นเรอัลมาดริดที่ยิงประตูได้มากที่สุดตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่ลงเล่นให้เลย ปัจจุบันนะครับเอ็มบัปเป้อยู่อันดับสี่ของสถิตินี้เป็นรองโรนัลโดกับรุดฟานนิสลอยที่ทำได้เท่ากันสามสิบสามประตูในฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ และก็ สองพันหก สองพันเจ็ด ตามลำดับและเจ้าของสถิตินี้ก็คืออีวานซาโมราโน่นะครับที่ทำเอาไว้สามสิบเจ็ดประตูในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึงตอนนี้ครับเอ็มบัปเป้ขาดอีกหกประตูเพื่อทาบสถิติและเจ็ดประตูเพื่อทำลายสถิติของซาโมเรโน่ขณะที่เรอัลมาดริดเหลืออีกสิบเกมในลาลิก้ารอเล่นเกมสองนะครับของรอบรองชนะเลิศของศึกโกปาเดเรแล้วก็เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับ ก็ถ้าทำได้นะครับก็จะทาบก็จะทุบเลยอ่ะ อีกหกประตูลุ้นทุบสถิติของซาโมราโน่นะครับถ้าทำได้ก็ถือว่า โคตรเก่งเลยครับสำหรับเอ็มบัปเป้ครับก็ถือว่าประเดิมกับทางเรอัลมาดริดได้อย่างยอดเยี่ยมนะ ประเดิมได้อย่างดีเลยก็ถือว่าให้กำลังใจนะครับก็ถือว่าให้กำลังใจเพราะว่าแรกๆมาอาจจะปืนฝืดหน่อยเพราะว่าต้องปรับตรงปรับตัวอะไรต่างๆแต่พอปรับตัวได้ครับมันก็ไหลมาเรื่อยๆฟอร์มก็ดีวันดีคืนทำอะไรก็ถือว่าเป็นชิ้นเป็นอันเริ่มมากขึ้นนะครับ ความมั่นใจมาละปรับตัวได้อะไรต่างๆก็เริ่มตามมา อ่านทยอยมาเลยนะครับ ก็ถือว่ายินดีกับเอ็มบัปเป้ด้วยเนาะที่ฟอร์มกำลังแบบเข้าฟงเข้าฝักอะไรอย่างนี้ตอนนี้อยู่เรอัลมาดริดกำลังตะบันประตูนะครับความมั่นอกมั่นใจอะไรต่างๆเขาสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องให้เอ็มบัปเป้แล้วเรื่องความสามารถส่วนตัวก็ต้องยกให้เขาจริงๆนะฮะ ตามข่าวสารของเอ็มบัปเป้กันเสร็จแล้วครับเรามาดูข่าวสารของหลุยส์เอริเก้กันหน่อยนะครับกุนซือของเปเช ตั้งเป้าพาเปเชครับฟาดแชมป์ทุกถ้วยนะครับที่เหลือในฤดูกาลนี้ครับหลุยส์เอริเก้ครับกุนซือของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเขาประกาศชัดเจนต้องการกวาดทุกแชมป์รายการที่ลงเล่นทุกรายการเนี่ยจะกวาดให้หมดนะหลังล่าสุดอัดโอลิมปิกมาร์เซย์ สามหนึ่ง เกมลีกเอิงเมื่อวานที่ผ่านมาครับ เปเชขยับเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์เข้าไปอีกหลังเอาชนะมาร์เซย์ที่ไล่หลังมาทำให้แต้มห่างไปถึงสิบเก้าคะแนนในตอนนี้ นอกจากนั้นนะครับพวกเขายังผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยแล้วรวมถึงเข้าไปเล่นรอบรองชนะเลิศเฟรนช์คัพและยังมีคิวเตะฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพในซัมเมอร์นี้ด้วย ฉะนั้นของหลุยส์เอริเก้บอกว่า เป็นสัปดาห์ที่สุดยอดของเราเกมที่แสนคลาสสิกนี้เป็นแรงกระตุ้นให้กับนักเตะทั้งสองทีมผมคิดว่าเราแสดงได้อย่างยอดเยี่ยมในค่ำคืนนี้ การแย่งบอลจากมาร์เซย์เป็นเรื่องยากมากแต่การแย่งจากเปเชก็ยิ่งยากกว่าโค้ชแต่ละคนพยายามลงไพ่ในมือ แน่นอนว่าหลังจบเกมกับลิเวอร์พูลนั้นเราก็มีโอกาสลงเล่นในเกมนี้ซึ่งเราก็ยังพยายามกันเต็มที่เพื่อที่จะไปต่อ ผมมีความสุขกับทีมของผมและการสนับสนุนจากกองเชียร์มากๆเป้าหมายของเราคือการคว้าแชมป์ลีกเอิงคว้าถ้วยรางวัลทุกรายการและนั่นก็คือความหวังของเรา เราตระหนักดีว่ามันเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ที่เราอยู่ตรงหน้าเรากำลังทำงานอย่างหนักในทุกวันนี้เพื่อประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการ โอ้ถือว่ายิ่งใหญ่มากๆนะครับตอนนี้ก็คือลั่นเลยว่าจะเอาทุกถ้วยสำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมงจะทำให้ดีที่สุดจะไล่ล่าทั้งหมดนะครับ อันนี้คือประกาศชัดเจน สารจากหลุยส์เอริเก้กุนซือของเปเช่ครับบอกว่า ยังไงก็จะต้องเอานะครับตอนนี้กำลังบ้าระห่ำเลย <laughs> ต้องบอกว่าบ้าระห่ำจริงๆนะครับสำหรับเปเช่ตอนนี้ครับทำอะไรก็ขึ้นไปหมดนะครับ ก็จัดลิเวอร์พูลมาแล้วก็มักเซก็โดนต่อนะครับ <laughs> ฟอร์มดีจริงนะครับก็ความสามัคคีแล้วก็เขาเรียกอะไรกำลังเข้ากับแท็กติกด้วยนะครับ ไปดูกันที่วัยรุ่นยะลากันต่ออย่างลามินยามาลนะครับเขาบอกว่าแฮปปี้มะทุบตราหมีพังงาดจ่าฝูงนะครับ ลามินยามาลครับปีกดาวรุ่งของบาร์เซโลนาสุดยินดีเอาชนะตราหมีแอตมาดริด สี่สอง พร้อมกลับไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งแล้ว บาร์ซ่าโดนยิงนำไปก่อน สองศูนย์ แต่กลับมารัวทีเดียว สี่ ประตูแซงตราหมีถึงถิ่นพร้อมเก็บแต้มสำคัญสำหรับการลุ้นแชมป์ในโค้งสุดท้าย ลามินยามาลครับบอกว่า ผมมีความสุขกับชัยชนะแล้วก็ได้สามแต้มมากๆเลยนะเราฉลองกันภายในห้องแต่งตัวใช้เวลาอยู่ด้วยกันก่อนก่อนที่จะแยกย้ายไปเล่นให้กับทีมชาติ นี่คือชัยชนะที่สำคัญมากอย่างแรกเลยเพราะมันมาจากคู่แข่งลุ้นแชมป์โดยตรงอย่างที่สองเพราะมันทำให้เราขยายช่องว่างออกไปอีก ผมมีความสุขมากที่ในตอนนี้เราขึ้นนำและเรียกความมั่นใจอย่างมากมาย เรารู้ดีว่าเราไม่ชนะพวกเขาในสองเกมล่าสุดเราอยากพิสูจน์ตัวเองว่าเรามีความสามารถปราบพวกเขาได้ ตอนที่เรายิงลูกที่สามได้เรารู้สึกว่าเกมนี้อยู่ในมือของเราแล้วหลังจากได้ประตูที่สี่เรามั่นใจว่าเราจะปิดดีลนี้ให้ได้นะครับ อันนี้คือความมั่นใจของลามินยามาลนะครับเขาก็บอกเลยว่า นี่แหละครับของจริงนะของจริงทีเด็ดไปเลยนะครับ ก็ถือว่าผลงานสุดสะเดาทั้งตัวยามาลเองแล้วก็ทั้งบาร์เซโลนานะครับก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากๆเลย พร้อมพังงาด <laughs> ก็ต้องบอกว่าพร้อมพังงาดนะครับที่จะกลับไปโลดแล่นนะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่บาร์ซ่าต้องการอยู่แล้วนะครับเรื่องของชัยชนะความกระหายในตัวนักเตะรวมไปถึงโค้ชอย่างฮันซี่ ฟลิกเอง ความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะครับ ไปดูกันที่บอสเจ๋งกันหน่อย รูเบน อโมริมยอมรับว่าแมนยูยังห่างจากมาตรฐานที่แฟนบอลต้องการนะครับ รูเบน อโมริมครับพี่เจ๋งของเรายอมรับว่าแมนยูยังต้องพัฒนาอีกเยอะกว่าจะถึงระดับที่แฟนบอลต้องการ เกมนี้ครับต้องบอกว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสโชว์ฟอร์มสุดยอดครับทำหนึ่งประตูกับสองแอสซิสต์เป็นหัวใจสำคัญของแมนยูอีกครั้ง แต่ถึงอย่างไรก็ตามโมริมมองว่าทีมยังต้องทำอะไรให้มากกว่านี้อีกนะครับ เอ่อ รูเบน อโมริมก็ให้สัมภาษณ์นะครับ เขาบอกเลยครับเขาบอกว่า เรายังห่างไกลจากสิ่งที่แฟนบอลคาดหวังและสมควรได้รับ ดังนั้นผมยังไม่ได้รู้สึกดีขึ้นมากเท่าไหร่ เราต้องการชัยชนะและต้องพัฒนาให้ดีขึ้นอีก ฟอร์มการเล่นของเรากำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะ และเมื่อผลการแข่งขันออกมาดี มันก็ช่วยให้ทีมมั่นใจมากขึ้น ผมเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของทีม วันนี้มีบางจังหวะที่นักเตะดูหมดแรงไปบ้าง เพราะเพิ่งเล่นเกมหนักกับเรอัลโซซิดัดในยูโรปาลีกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา แต่ทีมก็ยังหาทางเอาชนะได้แม้จะเหนื่อยล้า ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี เรากำลังเข้าใจจังหวะการเพรสซิ่งมากขึ้น สร้างโอกาสได้มากขึ้น และยิงประตูได้มากขึ้น นี่คือผลงานจากการทำงานหนักและความมั่นใจที่มากขึ้นหลังได้ผลการแข่งขันที่มันดี ฤดูกาลนี้แมนยูอาจจะมีปัญหาเรื่องฟอร์มโดยรวม แต่บรูโน่ ฟร์นันเดสยังคงเป็นหัวใจของทีม และเกมนี้ก็โชว์คลาสอีกครั้งหนึ่ง เขาจ่ายบอลให้ราสมุส ฮอยลุนยิงปิดเอ่อยิงเปิดหัวนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประตูแรกในลีกของฮอยลุนด้วย นับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคม ก่อนที่ทางด้านของกานาโชจะยิงเพิ่มเป็น สองศูนย์ และสุดท้ายบรูโน่ปิดจ็อบด้วยลูกยิงสุดเฉียบคม เป็นประตูที่สามของทีมครับ รูเบน อโมริมครับพูดถึงทางด้านของบรูโน่บอกว่าบรูโน่เป็นมืออาชีพมากๆ บางครั้งเขาอาจจะแสดงอารมณ์หงุดหงิดออกมา เพราะเขาต้องการชัยชนะเสมอ ส่วนไฮลุนก็เพิ่งปลดล็อกประตูในลีก อ่า นี่เป็นประตูที่สำคัญสำหรับเขามาก เขาทำทุกอย่างถูกต้อง คอยช่วยทีมมาตลอด และสมควรได้ประตูมากที่สุด อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของรูเบน อโมริมนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ พูดถึงพี่เจ๋ง เออ พูดถึงทางด้านของบรูโน่ พูดถึงราสมุส ฮอยลุน พูดถึงสถานการณ์ของทีมบอกว่าตอนนี้มันยังไม่ถึง มาตรฐานที่แฟนบอลต้องการจากแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟอร์แมนยูมันต้องยิ่งใหญ่กว่านี้ มันต้องดีกว่านี้ เพราะว่าคุณเป็นทีมระดับไหนแล้ว คุณเป็นทีมระดับใหญ่แล้วนะครับ ก็ถือว่าระดับโลกนะฮะ ฝากด้วยครับสำหรับ Fantasy Premier League ครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท แฟนตาซี สามหกห้า นะครับ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับ ลุ้นรางวัลใหญ่เร้าใจทุกแมตช์นะครับ สร้างทีมสุดมันนะครับ จัดทีมในฝันของคุณ แล้วก็เลือกนักเตะโดนใจ ห้า คนนะ เหมือนคุณไปจัดทีมอยู่ข้างสนามเลยนะ ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้นะครับ จัดทีมกับทีมแฟนตาซีนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารเนาะ เดี๋ยวข่าวสารมีมาอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับ เอามาอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆครับ พี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านทุกคน